กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข จัดงาน Thailand Dementia Policy Watch ซึ่งเป็นเวทีสาธารณะสำคัญ เพื่อร่วมผลักดันนโยบายด้านภาวะสมองเสื่อมในระดับชาติ โดยมุ่งเป็นกลไกกลางในการเชื่อมโยงทุกภาคส่วนเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลเชิงนโยบายและประสบการณ์จากการดำเนินงานจริง อันนำไปสู่การพัฒนาระบบบริการสุขภาพและสังคมสำหรับผู้ที่มีภาวะสมองเสื่อมอย่างเป็นรูปธรรม ในโอกาสนี้ นายแพทย์อัครฐาน จิตนุยานนท์ รองอธิบดีกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านนโยบายและงานวิจัย และมีการเสวนาในหัวข้อ ภาวะสมองเสื่อมดูแลได้ด้วยนโยบายและชุมชน เพื่อสะท้อนมุมมองและข้อเสนอจากผู้แทนหน่วยงานหลักทุกภาคส่วน ณ โรงแรมเอสตินแกรนด์พญาไท กรุงเทพมหานคร
อาจารย์หมออัครฐานนะคะในปัจจุบันภาวะโรคสมองเสื่อมในผู้สูงอายุอะค่ะมันมีแนวโน้มที่สูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญอย่างไรบ้างแล้วมันมีอะไรที่น่าเป็นห่วงบ้างอะค่ะ
ครับก็จากสถานการณ์ปัจจุบันนะทุกท่านก็ทราบว่าผู้สูงอายุของเราเนี่ยเราเป็น complete age society แล้วนะครับก็คือเกิน 20% แล้วตอนนี้มี 22 ถ้านับเป็นจำนวนก็ 15 ล้านคน ทีนี้อัตราการเกิด ภาวะสมองเสื่อมหรือ dementia ในผู้สูงอายุเนี่ยก็อย่างน้อยก็ประมาณ 1% นะครับก็ตีซะว่าประมาณจาก 70 ล้านเนี่ยก็ 700,000 เข้าไปละนะครับเพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้เนี่ยพอ มีภาวะสมองเสื่อมเนี่ยคือเบื้องต้นเนี่ยถ้าเริ่มเป็นใช่ไหมครับก็อาจจะเป็นแค่ภาวะสมองเสื่อมเริ่มต้นก่อนแต่ถ้าเกิดเราไม่ทราบนะครับหรือ ญาติเนี่ยไม่รู้ทันแล้วก็พาผู้สูงอายุไปเข้ารับการคัดกรองตรวจวินิจฉัยเนี่ยก็จะกลายเป็นสมองเสื่อมแบบรุนแรงซึ่งนั่นก็จะทำให้เกิดปัญหาตามมาค่อนข้างเยอะก็มีความจำเป็นครับที่จะต้องมีการทำให้ระบบของการคัดกรองเนี่ย มีการเข้าถึงปัญหาแล้วก็ access ของผู้ที่มีโอกาสจะเป็นสมองเสื่อมเนี่ยได้เร็วขึ้นครับ
ค่ะในส่วนของภาครัฐเองอะค่ะมีนโยบายอย่างไรบ้างในการรองรับผู้ป่วยในกลุ่มนี้บ้างอะค่ะทั้งในระยะสั้นและก็ระยะยาว
ครับก็จริงๆแล้วในเรื่องนี้เนี่ยก็มี หลายภาคส่วนนะครับที่มาทำงานด้วยกันทีนี้เฉพาะในเรื่องของการดูแลเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของการคัดกรองนะครับเพื่อให้ได้จำนวนผู้ที่มีสมองเสื่อมนะครับเข้ามาก่อนเบื้องต้นหลังจากนั้นเนี่ยก็คัดกรองเสร็จก็คัดแยกนะครับแล้วก็ส่งต่อเข้าสู่ระบบบริการของสาธารณสุขที่ภาคีเครือข่ายทั้งหมดเนี่ยเคยคุยกันเอาไว้ แต่ประเด็นก็คือว่าปัญหาที่เราเจอตอนนี้ก็คือ ผู้ที่จะต้องเข้ามารับการคัดกรองเนี่ยก็ไม่รู้นะครับตัวญาติเองเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ตระหนักหรือ awareness ในเรื่องนี้แล้วก็พอเข้ามาแล้วเนี่ย รวมทั้งเรื่องของโรงพยาบาลหรือสถาบันของรัฐทั้งหลายเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องเหล่านี้ดีมากนักนะครับก็เลยก็การทำให้การคัดกรองคัดแยกเนี่ยไม่ได้มีจำนวนที่เราต้องการที่จะมาบำบัดรักษาผู้ป่วยในกลุ่มนี้จริง แล้วก็ที่สำคัญก็คือพอเข้ามาแล้วเนี่ยระบบการส่งต่อเองเนี่ยก็ต้องทำได้อย่างรวดเร็วเพื่อให้เข้าถึงในเรื่องของการรักษาพยาบาล
ค่ะถามในส่วนของอาจารย์หมอสุเทพอะค่ะการจะขับเคลื่อนนโยบายของภาครัฐอะค่ะมันต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายๆภาคส่วนอยากให้คุณหมอพูดถึงเรื่องนี้สักนิดนึงอะค่ะ
ครับก็ เรื่องผมคิดว่าเหมือนที่ท่านรองที่พูดถึงนะเรา <coughs> ตรงสังคมสูงวัยแล้วก็ตัวเรื่องสมองเสื่อมก็เป็นปัญหามากขึ้นเรื่อยๆนะ คือถ้าเรามอง คนไทยเนี่ยใน60 ปี 60 ปีมาเนี่ยคนเราอายุยืนขึ้นประมาณ20 ปีนะคือเมื่อก่อนเราอายุคาดหวังเฉลี่ยเนี่ยสัก60นะ58 ปีไม่ถึง60ตอนนี้ก็ไปถึงเกือบ80แล้ว78 ปีแล้ว <coughs> บางคนพออายุยืนยาวมากขึ้นแน่นอนก็ตัวสมองเสื่อมก็เจอมากขึ้น ทีนี้ในส่วนนโยบายก็เป็นเรื่องสำคัญนะ โดย <coughs> จริงโดยหลักการแพทย์สาธารณสุขเนี่ยเราบอกมี2ข้อเท่านั้นเองนะคืออะไรที่ป้องกันได้เนี่ยเราควรจะป้องกันใช่ไหม <coughs> แล้วเมื่อเจ็บป่วยแล้วก็ดูแลรักษาให้ดีที่สุดนะครับเพราะโดยนโยบายเนี่ยผมคิดว่าวันนี้ที่ทาง ศิริราชแล้วก็ทางอาจารย์ที่ได้มาเสนอเนี่ยก็ค่อนข้างชัดนะว่าในส่วนของ ระบบบริการเนี่ยต้องทำอะไรอย่างไรบ้างนะครับแต่ว่าโดยใน <coughs> ที่ผมมองก็คิดว่าส่วนหนึ่งเราต้องมองไปถึงตัว ในเชิงป้องกันด้วยนะครับเพราะว่าถ้ารักษาอย่างเดียวบางทีเราก็อาจจะเป็นค่อนข้างลำบาก ในส่วนป้องกันก็ต้องไปมองตรงที่ปัจจัยเสี่ยงใช่ไหมครับว่าปัจจัยเสี่ยง ที่ทำให้เกิดโรคสมองเสื่อมมีอะไรบ้างซึ่งแน่นอนเดี๋ยวนี้เป็นโรค NCD นะแต่เราจะเห็นว่า มลภาวะสิ่งแวดล้อมอากาศอะไรต่างๆนี่ก็ แย่ลงใช่ไหมฮะมีคนเป็นเบาหวานความดันเป็นอะไรต่างๆเหล่านี้มากขึ้นเพราะในตัวนโยบายเนี่ยก็เป็น เรื่องสำคัญที่นอกจากต้องทำในส่วนของระบบบริการซึ่งทางโรงพยาบาลแล้วเนี่ย ต้องไปทำกับทั้งในส่วนของชุมชน หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวประชาชนเองซึ่งเมื่อกี้ก็มีการพูดกันเหมือนกันใช่ไหมครับว่าคนก็ต้อง ที่มี health literacy แล้วก็มีชุมชนที่ดูแลแล้วก็มีระบบบริการเพราะในส่วนที่ทำนโยบายตรงนี้เนี่ย ข้อมันก็จะเกี่ยวกับหลายภาคส่วนที่มาร่วมกันเพราะโจทย์วันนี้เมื่อกี้อาจารย์อนันตชัยที่ปรึกษา กรรมาธิการของสวท่านก็ แจกแจงไว้ค่อนข้างชัดนะว่าเราก็อาจจะต้องไปให้ถึงที่เป็นวาระแห่งชาติ แล้วก็ คณะรัฐมนตรี แล้วก็มีกรรมการที่รับผิดชอบ แล้วก็มีนโยบาย แล้วก็มีแผนที่นำไปสู่การปฏิบัติครับ
ค่ะส่วนด้านอาจารย์หมอศิรินทร์นะคะ ในมุมมองของอาจารย์หมอค่ะก็คือมีความเห็นว่ามันยังมีระบบช่องว่างของสาธารณสุขอะไรที่ทำให้ผู้ป่วยกลุ่มนี้เข้าไม่ถึงการรักษาที่เหมาะสม
จริงๆ ถ้าถามถึงว่าเรื่องช่องว่างเนี่ยค่ะมันไม่ใช่ช่องว่างของระบบสาธารณสุขอย่างเดียว อาจารย์คิดว่าเริ่มต้นตั้งแต่ที่หนึ่งเรื่องของประชาชนเรื่องของตัวผู้สูงอายุและครอบครัวยังไม่ทราบว่าปัญหาพวกนี้มันคือความผิดปกติคิดว่าแก่แล้วก็เป็นอย่างนั้นนะคะอันนี้ก็ต้องพัฒนาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความรู้ความเข้าใจจะต้องเผยแพร่กันนะคะส่วนที่สองเนี่ยของระบบสาธารณสุขของเราก็คือว่าจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องยากมากแล้วก็จริงๆตอนแรกเนี่ยอาจารย์คิดว่าหลายคนยังไม่ค่อยรู้จักสมองเสื่อมด้วยซ้ำไปนะคะบางคนกว่าจะรู้ก็ต่อเมื่อที่บ้านเป็นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นมันจะเป็นอะไรที่แม้แต่ระบบของเราสาธารณสุขเองเนี่ยก็ยังไม่ได้ชัดเจนว่าจะต้องอย่างไรเรามีแพทย์เฉพาะทางซึ่งให้การดูแลเฉพาะเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บแต่สมองเสื่อมเป็นเรื่องที่รักษาไม่หายเพราะฉะนั้นในถึงจุดหนึ่งเราให้ยาไม่ได้ เรา ได้รับได้แต่เพียงให้การรักษาให้การดูแลซึ่งจะถึงแกปอันที่3ค่ะก็คือเรื่องของการดูแลเนี่ยอาจารย์อยากให้มันไม่ใช่เรื่องของครอบครัวเท่านั้น อาจารย์อยากให้มันเป็นเรื่องของอย่างที่ทางทีมคุยเพราะจริงๆเราไม่อยากอับอายนะคะที่จะเอาพ่อแม่ที่มีภาวะสมองเสื่อมที่ทำอะไรไม่น่าดูออกไปข้างนอกแต่ถ้าคนอื่นเขารู้ว่าอ๋ออย่างนี้คนไข้ไม่สบายคนไข้เป็นสมองเสื่อมแล้วเห็นว่านี่เป็นเรื่องปกติของการเจ็บไข้ได้ป่วย มันจะเป็นอะไรที่ดีมากแล้วจะมีใครที่สามารถที่จะเอามือเข้ามาช่วยนะคะว่าวันที่ยามันไม่ได้ผลแล้วหรือวันที่กินยาไปก็มีผลข้างเคียงของยาเยอะแยะมากมายเนี่ยมันยังมีมืออื่นไหมที่จะมาช่วยเราอันนี้คือแก็บที่เราอยากได้นะคะเราอยากได้สาธารณสุขทำในส่วนของเราแต่เราต้องการคนอื่นมาช่วยเราค่ะนะเก้าอี้นั่งขาเดียวไม่ได้เก้าอี้ต้องอย่างน้อย3ขาใช่ไหมคะนะคะต้องมีสาธารณสุขต้องมีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ต้องมีองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นและอื่นๆที่จะช่วยเราค่ะ
และในเบื้องต้นนะคะในการที่ดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้ค่ะคือสุขภาพจิตของคนที่ดูแลนี่คือสำคัญเหมือนกันเราควรมีสายด่วนที่จะให้คำปรึกษาครอบครัวหรือญาติที่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยกลุ่มนี้ไหมคะในความคิดคุณหมอ
โอ้โหสำคัญมากค่ะ มีอยู่แล้วค่ะพอดีอาจารย์เองก็ใส่หมวกวันนี้ใส่หมวกเป็นนายกสมาคมผู้ดูแลผู้ป่วยสมองเสื่อมนะคะเราพยายามบริการจัดบริการอย่างนี้แต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ทางฝ่ายให้บริการค่ะ คนไข้อาจารย์เองแม้แต่คนไข้ที่มาหาอาจารย์อาจารย์บอกเรามีสมาคมนะ มาคุยกับอาจารย์มานั่นปันมาเข้ากลุ่ม Facebook เขาไม่ยอมมาเพราะเขามีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่อง ไม่อยากบอกใคร ถ้าเราทำเรื่องของสังคมให้เข้าใจว่านี่คือเรื่องของความเจ็บป่วยนะคะ อันนี้มันจะเข้ามาค่ะ service พวกนี้มีอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่เราจะต้องขยายมันแล้วก็ขอให้คนพยายามเข้ามาถึงบริการค่ะ นะคะ
โอเคย้อนกลับถามไปที่อาจารย์หมอสุเทพอะค่ะ หลังจากการประชุมพิจารณ์ในครั้งนี้แล้วค่ะ คุณหมออยากจะเห็นอะไรที่เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมในการขับเคลื่อนตรงนี้ในอนาคตบ้างอะค่ะ
คือวันนี้หลักก็ผมคิดว่าเรามีความรู้นะมีความรู้มีวิชาการมี ภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องค่อนข้างจริงค่อนข้างครบถ้วนนะในเวทีวันนี้ผมคิดว่าไม่ว่าในฝ่ายนโยบายเองทางสสสวหรือทางองค์กรภาครัฐเองกระทรวงสาธารณสุขอื่นๆแล้วก็ทางภาคประชาชนหรือทางสมาคมที่สมองเสื่อมที่อาจารย์พูดถึง พอหลังจากวันนี้แล้วผมคิดว่าเราก็คงใช้กระบวนการที่จัดทำนโยบายเรื่องนี้ให้ร่วมกันนะครับซึ่งอันนี้ต้อง คือโดย ภาคส่วนต่างๆเดี๋ยวก็ได้มาร่วมกันทำในส่วนตรงนี้แล้วก็ถ้าเรามีนโยบายที่ดีแล้วก็คิดให้ครบนะผมคิดว่าทั้งตัว อะไรอะงานงบระบบคนนะในส่วนที่ต้องทำต่างๆทำเรื่องอะไรอย่างไรมีงบประมาณอะไรจากไหนแล้ว